สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไกไดมอนด์อะไรเนี่ย ร้านอะไร Diamond in the Garden นะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องแอร์นะครับ นี่สวยมากเลยห้องแอร์แบบนั่งแอร์เย็นสบาย <laughs> เด็กน้อยทำอะไร โดนขัง โดนขังแล้วเนี่ย
ออกไม่ได้
โดนขังออกไม่ได้ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ร้านกาแฟเหรอ
ไม่เป็นคนตำรวจ
สวยมาก
เจอ ยุบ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  อาบอกจากค้นหา
นี่บรรยากาศโดยรอบสวยมากเลย ก็จะมีซุ้มให้นั่งเยอะมากเลย ก็จะแบบมีสระน้ำรอบๆนะคะมีสระน้ำอยู่ตรงกลาง
ดู นี่ไง
แล้วก็จะมีซุ้ม
ตัวอะไรเนี่ย
นี่ตัวอะไรครับ
จับ จับชื่อไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรแม่ก็ไม่รู้จัก อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร
อ๋อแล้วแล้วแล้วนี้ตัวขนมไง
ขนมเหรอ เออแม่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันเนาะ
ขนมหน้าชิ้น
เอออัน อันนี้นั่งไม่ได้นะ ไม่ใช่หินจริงนะ อันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นโฟม ไม่ใช่หินจริงนะ นั่งไม่ได้นะ
ไม่แล้วแล้วฉันจะนั่งปอมปอ
นี่โซนนี้สวยมากเลย
แล้วแล้วไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ อันนี้โซนนี้สวยมากเลย ไหนไอ้คิน
ใช่
คินมีดอกไม้ด้วย โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าไอ้คินอีกอะไหนไปยืนใกล้ๆดูสิ ยืนใกล้ๆดูสิ
แม่ครับ
โอ้โห ดอกไม้ใหญ่มากเลย
ดอกไม้ใหญ่
<laughs> ใหญ่มาก ไหนนาวิน นาวิน เออ <laughs> ไหนไหนไปดูตรงโคมสิ ตรงโคมมีโคมสีแดงด้วยอะค่อยๆเดินไปไปดูตรงโคมสีแดงสิ ไหน นี่ไง มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลย
ว้าว
นี่
ว้าว
อ่ะหันหน้ามา ไหนลองลอง action สิ
เออ
ลอง action ถ่ายรูปสิ
แม่แล้วแล้วอันนี้มันนุ่มป่ะ
ครับ
นุ่มป่ะ
น้องนาวินกินอะไรครับ กินอะไรครับ น้ำอะไร น้ำแตงโม
แตงโม น้ำแตงโมไง
อร่อยไหม ชื่นใจไหม
ชื่นใจแล้วเราไปตรงร้อนๆมา
อ่า แล้วก็มากินน้ำเย็นแตงโม เย็นชื่นใจ
ใช่ แล้วแล้วเดี๋ยวเปิดพัดลมด้วย
<laughs> มีพัดลมส่วนตัวมาด้วยนะ ไหนของไอคินน้ำอะไรครับ
น้ำมะพร้าว
ชื่นใจไหม
พี่ไก่
ไหนโอ้โห ไม่ชื่นใจได้ไงล่ะ กินหมดไปตั้งเยอะอ่ะ
ไปตรงนู้นมาร้อนๆมา
เออ ไปตรงนู้นร้อนๆมา นี่ไง เราตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ซุ้มแล้ว นี่ก็จะเป็นซุ้มแบบนี้วิในน้ำมีปลาด้วยนะ เห็นไหม
ไหน
แป๊บๆเมื่อกี้ไง นี่เห็นตรงที่มันเป็นวงๆนะตัวนั้นไหม
ไหนแล้วช่างมานั่งดู
เออ นั่งชมวิวเหรอ โอเค
แม่แล้วตัวอะไรอยู่ในน้ำ
มีปลาสิ มีปลา มีหอยด้วยไง
แม่แล้วแล้วอะไรอยู่ในน้ำ
แมงมุมน้ำที่มันอยู่บนผิวน้ำอะ นี่ไง
แล้วแล้วแล้วไม่ดูปลาดีกว่า
อ่ะไอคินดูคนเดียวก็ได้ นี่ไงคิน
ไม่ให้อะไรสีดำดำ
หอยหรือเปล่า
นะ อืม
หอยหรือเปล่าไหนขอดูสิ
ไหนปลา
ไหน โอ้ยหอย
มาทำไมหอยไม่มีหน้า
อะหอยมันก็เป็นงั้นแหละ
นะคะที่ตัวหอยจับนาวินด้วย
ครับ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยววิดีโอให้หน่อยนะ เสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว มีที่จอดรถเยอะมาก เลือกจอดได้เลยว่าจะจอดตรงไหน
บายบาย
อ่ะ
แล้วกดชักกระชัยด้วย
กดอะไรนะ
แล้วกดชักกระชัยแล้วกดกระดิ่งด้วย